หายไปไหนนะ
อเมริกาโน่ร้อนเพิ่มช็อตได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมอนุชหมอนุช โอ้โหมาอยู่นี่เอง ผมโทรหาไม่รับสายเลยอะ
เออสงสัยลืมเอามือถือมา มีอะไรอ่ะ
มีเคสเด็ก อี อาร์ ซี่โครงหักอะแล้วดูเหมือนจะมีโรคประจำตัวเป็นโรคปอด หมอตะกี้ให้มาตามหมอนุชไปช่วยดูด่วนเลย
อ๋อ เออ ไปดิ ไปดิ
แล้ว เวรเยินอ่ะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ สมัย intern หนักกว่านี้ สามวันไม่ได้นอนก็มีมาแล้ว แค่เนี้ยสบาย
อ๋ออ๋อ
สบายเชื่อสบาย
หมอหมอนุชหมอหมอนุช หมอ มนุษย์มนุษย์
คุณรีบเช็คสัญญาณชีพ ผมขอ ดี ที เอ็กซ์ กับแลบชุดใหญ่ด่วนครับ
ได้ครับ
มนุษย์ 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 พยาบาล คุณไปตามเวรเปมาด่วนครับ มนุษย์ มนุษย์
ไอ้ปราการ น้องภาพฝันเป็นยังไงบ้างอ่ะมึงไปดูรีสอร์ทไอ้กูยัง
ยังมั้ง ไอ้ปราการมันติดผ่าตัด
ไอ้เม่
ผิดหวังแล้วสิที่เป็นกูอ่ะ
พูดอะไรของมึง กูไปดูน้องภาพฝันก่อน
มึงดูตัวเองก่อนไหม อาการขนาดนี้ยังจะไปดูคนไข้อีก เคสเด็กพาฝันใช่ไหมเดี๋ยวกูไปดูให้เอง
ไม่ต้อง
อ๋อ กูไม่ใช่ไอ้ปราการใช่ปะเลยยุ่งเรื่องของมึงไม่ได้อะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วยังไง มึงตั้งใจให้ไอ้ปราการช่วย หวังจะให้มันชนะกูอีกเหรอสิ คิดว่ากูจะยอมอยู่เฉยๆเหรอ กูจะชนะมันให้ดู
ค่ะคุณหมอ
ผมขอดูประวัติการรักษาเคสพาฝันหน่อยครับ
สักครู่นะคะ
มาแย่งเคสหมอนุชที่ให้หมอปราการดูแลอย่างนี้ ไม่เป็นไรเหรอครับ
สิ่งเดียวที่หมอควรกลัว คือคนไข้ไม่หาย ไม่ใช่กลัวโดนใครว่า
แฟ้มประวัติได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันจะรักเธอให้ดีที่สุด ฉันจะรักเธอให้มากที่สุด